ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ PS Auto บ้านสวน Channel นะคะ ที่ที่มีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมให้เพื่อนๆได้ดูและเป็นเจ้าของกันง่ายๆนะคะ จบเพียง 999 บาท บริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ถึงบ้าน วันนี้มีรถหนึ่งคันเข้าใหม่ค่ะ เหมาะมากๆเลยนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะรัดเข็มขัดค่าใช้จ่าย ฉันอยากมีรถเพิ่มอีกสักคัน ฉันอยากมีรถคันแรกนะคะ ที่ผ่อนเพียงไม่เกิน 4,000 บาท คันนี้ผ่อน 3,700 เท่านั้นนะคะ เป็น Altis E 1.6 นะคะ เกียร์ออโต้ รถปี 2013 ราคาพิเศษเพียง 199,000 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับคุณภาพนะคะ PS Auto จัดให้แน่นอนนะคะว่าต้องเป็นคุณภาพที่ ฉ่ำฉับแบบนี้นะคะ คันนี้มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคัน รถสีบรอนซ์เงิน สีเทาหน้าเล่มนั่นเองค่ะ ลงแม็ก เลนโซให้แม็กซิสนะคะ พร้อมยางคุณภาพดีมาให้เป็นยางขอบ 17 นั่นเองค่ะ กระจกด้านข้างค่ะ ปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกค่ะ มือจับนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลย มาดูกันที่มุมด้านหลังนะคะ คันนี้เป็นรถ 4 ประตูนะคะ Corolla Altis นะคะ 1.6e นะคะ มีคิ้วโครเมียมให้ด้านหลังด้วย ปลายท่อเห็นแวบๆนะคะ ว่าเป็นปลายท่อแบบแต่งนะคะ เล็กๆน้อยๆแต่งปลายท่อนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันนะคะ ด้านหลังก่อนห้องสัมภาระก่อนนะคะ ตามจังหวะตามธรรมเนียมของเรานะคะ นี่นะคะ รถเข้าใหม่เดี๋ยวให้ดูนะ นี่คือภายในของรถด้านล่าง เดิมทีเพื่อนๆจะไม่ค่อยเห็นหรอกนะคะ แต่วันนี้นะคะ แผ่นกระดานนะคะ เราเอาไปทำความสะอาดใดๆทุกอย่างนะคะ เราก็จะเห็นยางนะคะที่เป็นยาง อะไหล่นะคะมาให้แม่แรงอยู่ตรงนี้นะคะ และดูได้เลยว่ารถเม็ดอาร์คเดิมๆตะเข็บเดิมจากโรงงานแบบนี้นะคะ แบบนี้แหละที่เพื่อนๆต้องดูและต้องรู้และมั่นใจนะคะ ว่ารถไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำหรือไฟไหม้เห็นไหมคะ นี่นะคะ ฝากระโปรงท้ายนะคะ ไม่เคยขยับเลยนะคะ ผลิตมายังไงอยู่อย่างนั้นนะคะ แบบนี้เลยอุ่นใจสบายใจได้ค่ะ ออกรถกับเรานะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับที่นั่งของ ผู้โดยสารนะคะ ด้านหลัง ภายในเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ เดี๋ยวพาให้ดู เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจ ให้ความยืดหยุ่นนะคะกำลังดีนั่งแล้วเย็นมากทุกคน นี่นะคะ นั่งได้กว้างๆ สบายๆ ไม่อึดอัดนะคะ และนี่คือแผงประตูของคนขับค่ะ ล็อกประตูนะคะ ออโต้ใช้ระบบไฟฟ้าให้หมดเลย ให้ดูเบาะนะคะ เบาะ เป็นเบาะคู่หน้าที่เป็นชุดเดียวกันลายเดียวกันทั้งหมดเลยนะ นี่เลยจ้ะ สวยมาก นี่นะคะพวงมาลัยนะคะได้ถุงลมนิรภัย SRS Airbag คู่หน้ามาให้ด้วยนะคะ ตรงกลางคอนโซลนะคะ ไฟฉุกเฉินอยู่นี่ค่ะ แล้วก็ช่องแอร์เป็นแนวนอนแบบนี้เย็นฉ่ำๆไปทั้งคันแน่นอนค่ะ ตรงกลางคอนโซลมีช่องเสียบแผ่นซีดีนะคะ เพื่อนๆจะกดปุ่มใช้งานนะคะ มีจอแสดงผลตรงนี้มาให้ คันนี้กด FM AM AUX ได้ง่ายเลยนะคะ ช่องเสียบสาย AUX อยู่ตรงนี้พร้อมใช้งาน ที่จุดบุหรี่ตรงนี้นะจ๊ะ ได้ขับเกียร์ออโต้ ที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งค่ะ มีเก๊ะด้านบนแล้วก็เก๊ะด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับ book service มาให้ เดี๋ยวพอติดภาษีพรบไปให้นะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มใดๆทั้งนั้น 999 บาทนี้คือจบทุกอย่างให้หมดเลยนะคะ บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ถึงบ้านนะคะ ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนภาษีพรบประกันครบอยู่ในแพ็กเกจแล้ว และคันนี้ค่ะเป็น Altis 1.6E เกียร์ออโต้รถปี 2013 นะคะ ราคาพิเศษเพียง 199,000 บาท ผ่อนเพียง 3,700 เท่านั้นค่ะนะคะ ใครที่ตามหารุ่นนี้อยู่หรือติดตามกันอยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะที่อยากนำเสนอสวยมากๆจริงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ